การมีชีวิตเกิดขึ้นสองระบบ การทรงสร้างของพระเจ้าให้มีชีวิตคือสองระบบ คืออะไรครับ
ตรัส
ตรัสกับ
ปั้น
ปั้น การทรงสร้างของพระเจ้ามีชีวิตมีสองระบบ คือตรัสกับปั้น
ตรัส
วันนี้เราได้รู้แล้วนะ วันนี้เราเดินไปข้างนอกเจอคนโอ้นี่ พระเจ้าปั้นมา ลองเจอหมาโอ้อันนี้พระเจ้าตรัสจึงเกิดขึ้น ต้นไม้อ๋อพระเจ้าตรัสนกบินกลางอากาศโอ้พระเจ้าตรัสจึงเกิดขึ้น ไม่มีวิญญาณ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีวิญญาณคือการปั้นด้วยมือมนุษย์โอ้คนนี้คนนี้คนนี้เราสามารถเห็นเดินเต็มเกลือเลยในตลาดนั้นนั่นคือฝีมือของพระเจ้า นะครับพระเจ้าปั้นเราสามารถที่จะเอาบทเรียนนี้ไปทบทวนไปวิเคราะห์ได้ในสถานการณ์ในการอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะเป็นจริงในหัวใจเราเอเมนไหมครับ
แม่
นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการทรงสร้างของจะมีสองแบบคือการตรัสกับปั้นนะครับ สัตว์ไม่มีวิญญาณนะครับ สัตว์